เจ้าคณะอำเภอพัฒนานิคมร่วมกับคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์จากสถานศึกษาต่างๆ ในพื้นที่กว่า 300 ทุน เพื่อส่งเสริมการศึกษาครับ พระครูภัทรธรรมคุณเจ้าคณะอำเภอพัฒนานิคม เจ้าอาวาสวัดพัฒนาธรรมาราม เป็นองค์ประธานในการประกอบพิธีมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2566 ณ ศาลาการเปรียญวัดพัฒนาธรรมาราม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นการระดมทุนการศึกษาจากพระสังฆาธิการในเขตปกครองอำเภอพัฒนานิคมและพุทธศาสนิกชน ทั้งนี้ได้มีสถานศึกษาต่างๆ ในพื้นที่อำเภอพัฒนานิคมทุกแห่งได้คัดเลือกนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์ตามที่กำหนดมารับทุนการศึกษา รวมทั้งได้มีผู้ปกครองเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับบุตรหลานที่ได้รับทุนการศึกษาในครั้งนี้เป็นจำนวนมาก โดยการมอบทุนการศึกษาได้แบ่งออกเป็นทุนการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษา ประถมศึกษาและอนุบาลจำนวน 329 ทุน รวมเป็นเงิน 174,500 บาทสำหรับการมอบทุนการศึกษาในครั้งนี้ เพื่อเป็นการช่วยเหลือให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียน นักศึกษาที่มีความตั้งใจจะศึกษาเล่าเรียน ให้เป็นเยาวชนที่มีทั้งความเก่ง ความดี โดยทุนการศึกษาที่มอบในครั้งนี้ พระสังฆาธิการนำมาจากพุทธศาสนิกชนถวายในโอกาสต่างๆ และอีกส่วนหนึ่งมีผู้บริจาคสมทบร่วมในการมอบทุนการศึกษา โดยผู้ที่ได้รับทุนการศึกษา เป็นผู้ที่มีความประพฤติดี มีผลการเรียนดี มีจิตอาสา รวมทั้งให้เกิดความภาคภูมิใจ เห็นความสำคัญในการเข้ารับทุนการศึกษา นอกจากนี้ยังเป็นการปลูกฝังค่านิยมให้กับเยาวชน เห็นคุณค่าและความสำคัญของการศึกษา หลังจากนั้นเจ้าคณะอำเภอพัฒนานิคม เจ้าอาวาสวัดพัฒนาธรรมาราม ได้แสดงสัมโมทนียกถา แก่ผู้เข้าร่วมพิธีด้วย ซึ่งสร้างความยินดีแก่นักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษา และผู้ปกครองเป็นอย่างมากทีเดียวครับ
การศึกษา 266 มาสมทบทุนให้บ้าง หรือบางทีบางวัดรอที่หนึ่งร่วมคิด รอที่สี่ร่วมรับผิดชอบ รอที่ห้า